เริ่มซื้ออุปกรณ์ดีเจมาเพื่อจะหัดเล่นเอง ยุคสมัยก่อนมันไม่มี YouTube มันไม่มี การเรียนการสอนอะไรมากนัก ก็ต้องซื้อ ดี วี ดี มาดู ผมอยากจะทำให้ คือคนไทยเนี่ยติดแบรนด์ไทยมากขึ้นด้วย ไม่อยากให้แบบว่ามองถึงว่าแบรนด์เมืองนอก เพราะว่าศิลปินเมืองนอกใส่แต่จริงๆอ่ะแบรนด์เมืองไทยมันก็มีคุณภาพแล้วก็มีไอเดียที่ดีเหมือนกันนะครับ คุณสามารถ ปรับตัวเองทำให้ตัวเองอ่ะไปได้ลึกมากกว่านั้นมากแค่ไหน